อ่าโอเคสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมอยู่กับอ่าเวอร์ซาเช่อ่าอยู่กับเวอร์ซาเช่นะครับผมขออภัยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็คือว่าอ่า มันมี patch นะครับเพิ่งจะอัพมาวันนี้สดๆเลยนะครับผมก็คือเขาเพิ่มพลังงานดาบสปินมานะครับผมก็เลยวันนี้เนี่ยนะครับเรียนเชิญท่านเดิมมาเลยนะครับผมซับซีโร่นะครับพ่อค้า อ่าหน้ารอนะครับผมอ่าเซิร์ฟ RAN MOVE นะครับผมอ่ะเราไปส่องของก่อนเลยดีกว่านะครับผมตัวนี้ไม่ต้องอ่าแนะนำอ่า ตัวอะไรแล้วนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วทำไปแล้วนะครับก็คือประดับไม่ครบนะครับผมประดับเว็บไม่มีนะครับผมประดับไฟฟ้าไม่มี test damage เท่าที่มีนะตอนแรกอ่ะอ่าคลิปก่อนหน้านั้นอ่ะที่ผมทำไปอ่ะพลังงานเขาอยู่แค่ประมาณห้าร้อยกว่าเองนะทุกคนนะครับพออัพ patch มา G ปรับค่าพลังงานให้ใหม่ตอนนี้ขึ้นมาแปดร้อยสี่สิบแล้วนะครับดาบแดนปิ้นจากที่ไม่มีพลังงานนะนะครับผมตอนนี้คือพลังงานเนี่ยสามร้อยสี่สิบเอ็ดนะทุกคนเออนะครับผมเออแล้วก็บวกสิบเพิ่มพลังงานมาเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลอง test กันนะครับตัวที่รับ damage ก็คือตัวเวอร์ซาเช่นะครับผมอ่าการธาตุเวทจะตันนะครับผมคือมันตัดตันอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับของผมหนึ่งร้อยเก้านะครับขาดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมมาอ่าให้ลองแล้วกันว่า damage คลิปก่อนหน้านั้นอ่ะกับคลิปเนี้ยต่างกันเยอะหรือเปล่า skill ปิ้นล้วนๆนะครับผม โอเคอ่ะมาเลยเดี๋ยวเรามามาไวไปไวเลยครับคลิปนี้ อ่ะมาลองดูกันครับ อือหือ อือหือแรงนะ อันนี้คือแบบประดับไม่ครบนะครับ และเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับคลิปที่แล้วกันนะครับผม เกือบพันอะเก้าร้อยเก้าสิบสองป่ะทุกคนเมื่อกี้นะ เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เก้าร้อยเก้าสิบสอง โอ้โหเนี่ยยกอันนี้ก็แรงนะเก้าร้อยหกสิบเก้านะครับเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เออมีแค่ค่าอ่ามีแค่ท่าตวัดเมื่อกี้เนี่ยเองนะที่ที่มันแปดร้อยนอกนั้นเก้าร้อยเกือบพันหมดเลยนะเนี่ยเนี่ยมีแค่ท่าเนี้ยที่แปดร้อยนะครับเนี่ยอันเนี้ยเก้าร้อยแปดสิบ เก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบสอง โห ขึ้นมาเยอะขึ้นมาเยอะทุกคนขึ้นมาเยอะมาก มีแค่ท่าเดียวที่เป็นแปดร้อยนะครับอ่ะโอเคทีนี้ผมมาทำความเข้าใจก่อนจริงๆอ่ะคือถามว่ามันแรงกว่านี้ได้ไหมได้นะครับผมคืออันเนี้ยผมยัง อ่าเขาเขาไม่มีประดับด้วยนะครับแล้วก็เอ่อชุดทับ อะไรไม่มีแต่ผมไม่รู้ว่ามันเพิ่มมาเยอะหรือเปล่าเพื่อนๆลองพิจารณาเองนะจุดจุดนี้คือผมผมไม่ได้อธิบายรายละเอียดเยอะนะครับแต่คือผมให้ดูเปรียบเทียบจากคลิปที่แล้วถ้าเกิดใคร ใครดูคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับผมจะรู้ว่า damage ที่เขา test ผมมาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยเองมั้งนะเออแต่นี้ขึ้นมาเกือบพันนะครับแล้วก็พลังงานอ่าเจ้าตัวบอกว่าพลังงานหายไปประมาณหนึ่งร้อยนะครับก็เท่ากับว่าตัวเนี้ยพลังงานนะถ้าเกิดพลังหายอ่าพลังงานหายไปหนึ่งร้อยนะเท่ากับว่าพลังงานมันจะอยู่ที่เก้าร้อยกว่าเลยนะทุกคนโหเท่าหมัดอะหมัดมันก็อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยแปดสิบ เก้าร้อยห้าสิบป่ะโหแรงแรงนะเออนะครับแต่ทีนี้ status เนี่ยผมยังไม่ขออ่า โฟกัสมากแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอดูเพื่อนๆท่านอื่นก่อนนะครับว่าเขามีแนวทางในการลง status อะไรยังไงนะครับผมอันนี้คือผมเอามาเปรียบเทียบตัวเดิมนะครับว่า G อ่ะเขาปรับ patch มาแล้วเนี่ยเพิ่มอ่าพลังงานมาแล้วเนี่ยนะครับมันมีผลกับ อ่าคลิปก่อนที่ผม test ตัวดาบไปเนี่ยยังไงนะครับมีผลมากนะวิเกือบพันนะทุกคนถ้าเกิดสมมุติว่าประดับ อ่าตามที่เจ้าตัวบอกเนี่ยที่ประดับอ่าพลังงานมันหายไปร้อยนิดๆเนี่ยแสดงว่ามันตีตีผมประมาณพันนิดๆเลยนะนะครับผมเออนะครับแล้วถ้าเกิดพลังงานขนาดนี้แล้ว มี buff อึดอีกอ่าเซตบวกสิบอีก เออจะน่ากลัวขนาดไหนในไฟฟ้านะเออนะครับส่วนในวอลผมขอยังไม่การันตีแล้วกันนะครับแต่ไฟฟ้าผมว่าพลังงานขนาดนี้น่ากลัวนะครับเพราะว่าอย่างผมมาวิ่งวิ่งสุ่มสี่สุ่มห้าไปเจอหมัดนี่ผมก็แตกเหมือนกันนะเพราะว่าพลังงานขนาดนั้นนะนะครับเออเนี่ยแสดงว่าจะมีอาชีพหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมาในไฟฟ้าอีกอาชีพหนึ่งแล้วนะคือดาบปิ้นนะครับน่าน่าจับตามองมากนะครับผมส่วนในวอลเดี๋ยวต้องขอดูไปสักระยะก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน patch มันเพิ่งมานะครับผมโอเคนะครับ อ่าเพื่อนๆลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับวันนี้ผมมา test damage เปรียบเทียบกับคลิปที่แล้วให้เฉยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วผมก็ได้นะว่าที่ผม test ไปเนี่ย damage เป็นเท่าไหร่แล้วพอปรับแผนมาปุ๊บเนี่ย damage มันเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขออ่าขอบคุณนะครับผมพ่อค้าสุดหล่อของเรานะครับผมซับซีโร่นะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากซื้อ point นะครับผมเขาก็บริการให้นะครับผมไปหาดูได้เลยที่ตลาดนะครับจะยืนหล่อๆนะครับผมอยู่ที่ตลาดนะครับผมอ่าซิปไปหาเขาได้เลยการันตีเครดิตแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณอ่าซับซีโร่มากๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ที่มาทำอ่าสละเวลามาให้ผม test ให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมโอเคสวัสดีครับ